อ่ะจูงค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีครับสุดหล่อครับสวัสดีครับ
ครับก่อนครับ
ครับ
ดัง
โอ้ยดังสุดเลย แต่ทางนู้นน่ะปอกปอกปอกอยู่วันนี้พลายสอนถือไม้ สอยมะม่วงมาวันนี้มีภารกิจเด็ดอะไรเนาะไหนเนาะอยู่ไหนโอ้ยอยู่นู่น ภารกิจเด็ดกับพี่บ่าวนี่เองไข่มุกมานี่ เองไม่ต้องไปเป็นบอดี้การ์ดเขามานี่ พี่บ่าวดีใจแน่นอนเลย โอ้ยพ่อจะพาผมอาบน้ำแล้ว ใช่ไหม น่าจะใช่นะ อย่างแน่นเลยเหรอ ใส่เอง บิดเอง
ไม่ก็คือ <laughs> ตอนที่เราไปธุระครับใส่
ตอนที่เราไปธุระใส่แน่นทีนี้
โอ้ หนักเลย
<laughs> ใส่โซ่ไว้แน่นจัดนะคะทุกท่าน
ดี
เพราะว่าเนาะเราก็ไม่ค่อยอยู่ ก็เพื่อความปลอดภัยก็เลยต้องแบบว่า ล็อกตัวอยู่อย่างแน่นหนานะคะ ดูจากสีหน้าไฟสอนนะครับ ไหน <laughs> ยังไม่ออกเลยนะครับตอนนี้เอ้า ออกแล้วมาพี่แซมมา อาบน้ำลุกมา เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน เปิดเลยใช่ไหม
ไปดิ
น้ำนี่บ่
อ้าว
ไหน มันไหลอยู่ตรงไหน โอ้ มาพร้อมขาที่ห้าเลย เอ้าผม <laughs> ต้องล็อกโซ่ด้วยค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะทุกท่าน ขาที่ห้าห้อยตรงเตงมาเลยนะพี่บ่าวเอ้ย ต้องฉีดน้ำด้วยนะคะ ที่เวลาฉีดน้ำเวลาช้างถูตัวนี่ เพื่อป้องกัน ผิวหนังของเขานะคะจะไม่ถลอก ต้องมีน้ำแบบคอยหล่อเลี้ยงนะคะให้ความชุ่มชื่นนะคะถ้าไม่มีน้ำเนี่ยถูแบบสดๆนี่ หนังนี่ถลอกแน่นอนค่ะหนังโอ้เอา ไอชานมดูไปล้อเล่นกับพี่ขวัญ <laughs> เป็นไงพี่บ่าวเป็นไงพี่บ่าวพี่บ่าวได้อาบน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย เติมน่าอยู่ด้วยกันนานแล้วยังไม่จบกันเนาะ
อืม โอ้ยดูหางสิ สวยจริงๆ ดูกับการถูนี่สุดยอดมากเลย เมามันมากเมามันมาก ดูทางนี้พ่อ คิวต่อไปผมนะครับดู น่ารักไหมครับดูท่าวางงวงของเขานะครับ <laughs> เห็นผมไหมครับพ่อคิวต่อไปผมขออาบด้วยนะครับ พี่ขวัญคงสงสัยว่าเอ๊ะพี่แซมจะอาบน้ำไปไหนเนาะจะได้ไปเที่ยวหรือเปล่า
ไปแข่งงาน
จะไปแห่งานหรือเปล่าพ่อผมอยู่หลังนะครับ นี่ดูท่าวางงวงของเขานะครับ นี่ น่ารักไหมคะดูน่ารักไหม
ถอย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 
ถ้าตูลูก็จะฮะกอดงาข้างหนึ่งเหรอ จับงาข้างหนึ่งแต่พี่ขวัญก็จะชอบเอางวงไปวางบนงา อันนี้เอาเวลาให้อาบให้ถูดู
ถอย นี่
ไปกินอย่างนั้นเสยนั่น
ถอยเลยถอยถอย
มาถูเร็วๆเดี๋ยวค่อยกิน โอ้ตัวเองยิ่งนานๆได้ออกมาถูครั้งหนึ่ง ถูก่อน อ้าวโอ้ทางนี้ก็พับ เร็วๆครับเร็วๆ
ถอยถอยโอ้
<laughs> อ้าปากเราทำอะไรพี่ขวัญเนี่ยอ้าปากเราทำอะไร โอ้ บอกว่าพี่แซมเอ้ยพ่อให้อาบน้ำแล้วทำเป็นเล่นนะ แต่เขาเป็นแบบ เนี่ย เจ้าชายคนแบบหนุ่มสำอางนะคะพี่แซมเนี่ยฉายาของเขาก็คือหนุ่มสำอาง แต่ก่อนเขาจะถูแบบโอ้โห สะอาดสะอ้านอะถูทุกซอกทุกมุมนะตอนนี้ทำไมไม่ค่อยชอบถูแล้วนี่
เพราะว่าอยู่โน่นเขาเคยมีคนถูให้เขาไง
เขาถูประจำใช่ไหมอยู่นู่นอ๋อ ตอนอยู่ซุ้มเขียวมีคนถูให้เขา
เฮ้ยเอ๊ะ
ตอนนี้ไม่มีใช่ไหม ก็เลยไม่คันนะ พอถึงหลักเด้อทีนี้จะไปคันอยู่หลักได้ทีนี้นะ
นี่แล้วมา โอ้ย
หน้าหล่อๆ หล่อจริงหล่อจังงาก็ยาวเร็วจริงๆงาเนี่ย ให้ดูรอบสุดท้ายที่ตัดปลายออก30เซนนะคะถ้าเอามาต่อ30เซนนั่นคือ มันชนกันเลยเนาะ
เป็นตั้งนานแล้วครับ
ชนกันตั้งนานแล้วนะ30เซนนะไม่ใช่ธรรมดาได้30เซน ข้างละ30เซนนะ ขวัญขวัญเอาคุยกันคุยกัน
เอ้ย วันถอย
ขวัญถอยขวัญ
มองไปเลย มองนั่น
กระเมาเด้อ
ขี้ช้างครับไม่ใช่ขี้ใคร
ขี้ช้างไม่ใช่ขี้ใครนะคะขี้ช้าง ไปสอนว่าขี้เยอะมากขี้ใครเยอะ <laughs> ขี้ช้าง ไม่รู้ขี้ใครมาอยู่บนตัวช้างใช่ไหม อ๋อรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยถูเท่าไหร่นะดูวันนี้
โอ้ยเหี้ยเราเนี่ยกันนั่นฮะ
รู้สึกว่าวันนี้ไม่ค่อยจะถูเท่าไหร่จะห่วงกินซะมากกว่า
นี่อะไรมา
ขวัญบอกโอ้ยเร็วๆพี่ขวัญเร็วๆเห็นไหมเนี่ยดู
มา
ชูงวงรอแล้วเร็วๆน้อย ถ้าพี่ขวัญไม่ถูเดี๋ยวผมถูเองพ่อ <laughs> ขัดงาขัดงา เนี่ยใช้ดินทรายนะคะสามารถขัดจากงาแบบดำๆ ขาวได้นะคะ เห็นไหมเวลาช้างนอนมันถึงได้เสียดสีทำให้งาแบบสึกหรอได้นะคะดิน เสริมหล่อเสริมหล่อขาวจั๊วะ
เอาแต่งาก็พอ
ขาวแต่งาก็พอตัวไม่ถูเลยวันนี้ตัวไม่ชอบถู
ตัวดำแล้ว ตื่นมาเช้าเลยงานหนักเลยลิน
โอ้โหงา
ตัดข้างเดียววะให้มันโลข้างหนึ่งไว้ข้างหนึ่ง
ขัดข้างเดียว ไว้ข้างหนึ่ง
ครับ
โอ้ยสงสารคนหล่อน้อยเนาะ
เป็นแนวเนาะเป็นสไตล์เนาะ
แนว ขาวข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งเงี้ยนะ
เป็นสไตล์เนาะ
ทุกวันนี้นอนดีนะคะ
โอ้ ตื่นมาถ้าอยากเห็นนะครับดูเลยว่านอนช่วงไหน
นอนดี ใช่ เห็น ตีสองตีสองตีสาม
ช่วงเช้าๆนะครับ เห็นเลย
ตีสองตีสามเขาจะนอน นอนดีมากอยู่ตรงนี้นี่
เด็ดอะไรกินอะไรกิน
ไม่อยากถูแล้วมาถูงาข้างหนึ่งก่อน
พอแล้ว โอ้ยถ้าเป็นสไตล์เนาะ
โอ้สงสารเอาพี่แซมดูอะงาดำข้างหนึ่ง ไปละเอาพอเราไม่อยากถูแล้วโอ้จะไปหักผักสะเดาฉัน
ฮะฮะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผักสะเดาหวานฉันได้นั่น
นี่ เร่ง เทวดาเนี่ยเนาะ
เทวดาเชือกนี้มีบุญนัก ที่จะช้างเทวดา
เราแค่นี้ มีควานเลี้ยง
<laughs> มีบุญนะเนาะหาควานเลี้ยงยากมาก
เอาพี่นะโอ้ยเนาะเทวดาเอ้ย
อ่ะถู
เดี๋ยวแล้วอ่ะ
ถูถูถูเร็วๆจะได้รอเหมือนกันเนาะพี่แซม
เอา ว่าจะไว้ข้างเดียวเนาะ
นะดูจากดำๆนะครับจะออกเลย
เดี๋ยวน้ำอ่ะ
ดูทำหน้าตาเหมือนแบบมันขัดยากมากเลยครับ
แสดง
แสดง
ได้จับได้บายกันยังถือว่าเป็นวาสนา
<laughs> ไม่ได้ครอบครองใช่ไหม ไม่ได้ครอบครองแต่ว่าได้ดูแล ขาวจั่วแล้วทีนี้ หล่อแล้วนะคะ ดินด้านบนยังเหลือเต็มเลย พอแล้วแหละ วันละนิดวันละหน่อยเพราะว่าวันนี้เขาไม่ค่อยจะคันเท่าไหร่นะคะถ้าเขาคันเนี่ยเขาจะถูแบบอย่างเมามัน ดูจากปฏิกิริยาแล้ว โน่น
อ่ะ
ไปละไปละยังห่วงกับการกินหญ้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ
ปิดน้ำนะ
โอ้ยไข่มุก เอาเดี๋ยวไปให้ส่งพี่ขวัญกับพี่แซม ถึงซุ้มก่อนนะคะค่อยปิดคลิปกันนะพี่แซมบักสะเดาฉัน
เฮ้
พงผักสะเดา
สะเดาหวานเช้าสะเดาหอมเย็น
เพราะว่าสะเดาหวานนะคะนี่สะเดาหวาน ไปเข้าบ้านพักผ่อนตามอัธยาศัย เป็นเด็กดีครับเห็นไหมอย่างเงี้ย สำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับควานผู้ดูแลพี่บ่าวแล้วก็ช้างในซุ้มน้ำเงิน ทุกเชือกนะคะอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะอยากจะมา take care ก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะคะพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook นะคะ ช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye สวัสดีค่ะ